โอ้ยรองเท้าอะไรมาดูดน้ำจับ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 เนี่ย เอ้ยมันจะลื่นล้มหรือเปล่า มันเป็นเวกกัมเหรอ โอ้ยี่ห้อเขาดีด้วยนะ เดี๋ยวต้องไป modify กัน เข้าไปลุยกันเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูวิธีแก้ปัญหา รองเท้าดูดพื้น เวลาพื้นเปียกน้ำกันนะฮะ มันดูดกับพื้นดังจ๊อบจ๊อบจ๊อบ จะแก้ปัญหายังไง พอมันดูดพื้นแล้วมันดีด น้ำสกปรกขึ้นมา โอ้โห น่ารังเกียจ สุดๆ เข้าไปดูวิธีแก้ปัญหากันเลย ก็มีสว่านนะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลก็ modify รองเท้านะฮะ มันเป็น เวกัมนะฮะ มันมีแรงดูดนะฮะ ที่ใต้พื้นนะฮะ แล้วก็ปากกานะฮะ marker ลุยกันเลย ด้านในนะฮะ เป็นส่วนที่สึกหรอน้อยที่สุดนะฮะ ถ้าเราทำร่อง อย่างเงี้ย มันจะเสียพื้นที่นะฮะ อันนี้เราจะเจาะรูนะฮะ เพราะตรงนี้มันเป็นเวกัม คือเรื่องของเรื่องเขาจะทำให้มันไม่ลื่นล้มนะฮะ เขาก็เลยเว้นช่องว่างตรงนี้ แต่ปัญหาคือเวลา พื้นเป็นน้ำเนี่ยมันจะดูดนะฮะ ก็ mark ก่อนนะฮะ mark เป็นจุดไว้นะฮะ แล้วก็ใช้สว่านเจาะนะฮะ พิถีพิถันนิดนึงนะฮะ เล็งไว้ก่อนประมาณนี้นะฮะ เริ่มเลย อันนี้ผมเจาะไปแล้วนะฮะ อันนี้ผมทำวิธีให้ดู คือด้านในนะฮะ ด้านตัวเลข9เนี่ย เพราะด้านนี้มันจะสึกหรอเยอะกว่าด้านนี้นะฮะ เจาะเข้าไปเลย เห็นไหมฮะ นี่ เบียดเบียดแบบนี้ พอมันทะลุมันก็จะมีรูหายใจนะฮะ แรงลมอยู่นี้ก็หมดไปนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันฮะ ด้านใน นี่ mark ก่อนนะฮะกำหนดไว้ก่อน ปั๊บก็จะเป็นรูปแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ มีรูระบายอากาศ คือถ้าทำร่อง ก็เสียพื้นที่นะฮะ เผลอๆเสียรูปทรงด้วย เจาะรูดีกว่านะฮะ วันนี้อธิบายก็วาลาไปก่อนนะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน วันนี้อธิบายก็วาลาไปก่อน สวัสดีครับ โห ทำไมไม่ดูดเลยอ่ะ ของยี่ห้อมันต้องโมกันหน่อย ฮ่ากันลื่นก็ยังทำงานดี ท่อหายใจน้ำผ่าน ก็ไหลได้ ไหลแล้วเห็นไหมครับ นี่ไง <laughs> แล้วมันจะเกิดเวกรรมได้ยังไง <laughs> เห็นไหมฮะ น้ำก็ไหลผ่านได้ ลื่นก็ไม่ลื่นนะ โอ้ยสุดๆ